ระบบเทพแห่งความโกลาหล ตอนที่10 ป่าดวงดาว ด้านหน้าเจ้าคืออินทรีกลืนนภา อายุ 74,000 ปี นกอินทรียักษ์สีเทาดำ เมื่อมันกางปีกมันสามารถใหญ่ได้ถึง 18 เมตร มันกำลังร่อนถอล่าลมอยู่ริมภูเขาสูง จินน้อย เดี๋ยวปู่จะจัดการให้เจ้าเดี๋ยวนี้แหละ จระเข้ทองคำพุ่งเข้าไปหาอินทรีกลืนนภาทันที ไม่รอคำพูดใดๆ เขาใช้เวลาต่อสู้กับอินทรีกลืนนภาแค่10 นาทีอินทรีกลืนนภาก็ร่วงหล่นลงที่พื้นดิน อินทรีกลืนนภามองดูทั้งสามคนด้วยคิดว่าวันนี้ ตัวเองต้องตายที่นี้แน่นอน มันก็เลยทำใจและนอนรอความตาย ไอ้พวกมนุษย์เวรเอ้ย ทำไม่ต้องเป็นสุดหล่ออย่างข้าด้วย ปีนี้ข้ายังไม่ได้ผสมพันธุ์เลยนะ ข้าเล็งตูดสาวน้อยขนปุกปุยไว้ยังไม่ได้ขยี้นางเลยยอยอโวยยอยอ อินทรีกลืนนภาคิดในใจ แต่จินเซิงหยวนเดินเข้าไปใช้ดาบดำก้าววิถีแสดงออกมาที่มือ ตัดปีกของอินทรีกลืนนภาทันที อินทรีกลืนนภากรีดร้อง เด็กมนุษย์ผู้นี้เหตุใดจึงตัดปีกของข้าล่ะ ทั้งมันทำใจว่ามันต้องถูกตัดหัว การเตรียมใจของมันพังทลาย มันมองจินเซงอหยวนด้วยความอาฆาต มันใช้แรงเอื้อกสุดท้ายพยายามยืนขึ้นและพุ่งเข้าไปหาจินเซิงหยวน แต่จินเซิงหยวนหลบได้และตัดขาทั้งสองของมันอีกครั้งจอนเข้และเชียนเต้าหลิวมองหน้ากัน หลานข้าอาจจะมีนิสัยพิเศษนิดหน่อยเต้าหลิวข้าหวังว่าเจ้าคงจะไม่เข้าใจผิดหรอกนะ จระเข้ทองคำฝืนยิ้มไปหาเชียนเต้าหลิวและพูด เฮอ อัจฉริยะก็คงจะแบบนี้แหละ ดูภายนอกเขาดูสุขุมเยือกเย็นแต่ภายใน เฮอ อนาคตพวกเราอาจต้องทำความเข้าใจพฤติกรรมและนิสัยของเขาเพิ่มขึ้น เชียนเต้าหลิวกล่าว ไม่ใช่ หลานข้าไม่ไร้สาระขนาดนั้นหอรออกอ เจ้ารอดูละกัน จระเข้ทองคำเหลตาใส่เชียนเต้าหลิว ในขณะที่เชียนเต้าหลิวได้แค่ส่ายหน้า พี่จินของข้าคงหลงไหลในตัวของหลานเขาไปมากเกินไปแล้วสินะเขาพูดเบาๆออกมา ตัดมาที่จินเซงหยวนเมื่อเขาเห็นว่าอินทรีกลืนนภาได้รับบาดเจ็บและทรมานจนถึงที่สุดแล้ว เขาก็ใช้ดาบดำก้าววิถีแทงไปที่ตาอินทรีกลืนนภา ทะลุแกนสมองอ เอือก เอือก เอือกอฝากลูกเมียข้าด้วย ร่องรอยน้ำเสียงสุดท้ายของอินทรีกลืนนภา และร่างของอินทรีกลืนนภาก็แน่นิ่ง ออร่าสีดำทะลักออกมารวมตัวกันเป็นแหวนวิญญาณสีดำ ไม่รอช้าจินเซิงหยวนน้ำงอขัดสมาธิชักนำแหวนวิญญาณเข้าสู่ร่างกายแค่2 ชั่วโมงจินเซิงหยวนก็ลืมตา ดีมากจินน้อยระดับ 43 ทั้งที่อายุยังไม่ถึง 7 ขวบ แต่การเลื่อนระดับได้เร็วไม่ใช่เรื่องที่ดีนักหรอกนะ หลังจากกลับไปก็ปรับระดับให้รากฐานสมดุลเถิด เชียนเต้าหลิวเตือน ขอรับท่านมหาปุโรหิตจินเซิงหยวนกล่าวตอบ เป็นอย่างไรบ้างเจ้ารู้สึกมีอะไรผิดปกติหรือไม่ จระเข้ทองคำถามไถ่ด้วยความเป็นห่วง ข้าปกติดีท่านปู่ แล้วทักษะที่ได้รับเป็นอย่างไรบ้างจระเข้ทองคำถาม ไม่ผิดหวังท่านปู่เป็นทักษะที่ตรงกับความต้องการของข้า ทักษะอะไรรีบบอกข้าได้แล้วอย่าเฉยไฉจระเข้ทองคำเร่งรีบ เชียนเต้าหลิวก็หันมองโดยสนใจ ทักษะวิญญาณที่ 4 ของข้าบุษบงเพิ่มพูน เพิ่มพลังวิญญาณให้วิญญาจารย์ 40% ในทันที เป็นทักษะที่ดีแต่แหวนวิญญาณระดับอายุ 74,000 ปีคงจะมีความพิเศษกว่านี้หรือเปล่าเชียนเต้าหลิวเอ่ย ขอรับท่านมหาปุโรหิตมิอาจหลบเลี่ยงสายตาของท่านได้ นอกจากเพื่อมอพลังวิญญาณ 40% ทักษะนี้มันไม่จำกัดระดับของวิญญาณจารย์ที่จะได้รับและเมื่อข้าถึงบรรลุถึงราชาวิญญาณที่ระดับ 50 ทักษะเพิ่มพลังวิญญาณนี้ก็จะเพิ่มเป็น 50% ด้วยเช่นกัน ดี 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 เป็นทักษะที่ยอดเยี่ยม จระเข้ทองคำเอ่ยชม ท่านปู่ข้ามีเรื่องทำนิดหน่อยข้าจะทำลายร่างอินทรีกลืนนภาเพื่อหากระดูกวิญญาณ อย่า จระเข้ทองคำและเชียนเต้าหลิวส่งเสียงพร้อมกัน มีอะไรกันหรือขอรับ จินเซิงหยวนงง อะแฮม เนื้อของอินทรีกลืนนภาจำเป็นต่อวิญญาจารย์นะ ช่วยเสริมร่างกายและการพัฒนาพลังวิญญาณ และความอร่อยเนื้อของมันนั้นเทียบเคียงกับเนื้อชั้นดีของสัตว์วิญญาณแสนปีเลยล่ะ เชียนเต้าหลิวกล่าว อะไรกัน ตาแก่นี้แค่อยากกินเนื้อไม่ใช่หรอบัดซบ จินเซงอหยวนคิดในใจ ท่านมหาปุโรหิตงั้นข้าจะชำแหละอย่างดี จินเซิงหยวนกล่าว พวกเรามาช่วยกันเถอะจะได้เสร็จเร็วขึ้น จระเข้ทองคำพูด ทั้งสามคนก็แล่และเก็บเนื้ออินทรีกลืนนภาไว้ในแหวนวิญญาณที่นิ้วมือแต่ละคอนอ คนละเกือบ 4,000 กิโลสุดท้ายจรเข้ทองคำกรีดไปที่หน้าอกอินทรีกลืนนภา กริ้งจรเข้ทองคำเอามือคว้าหยิบออกมา เต้าหลิวเจ้าดูสินี่คือสิ่งที่หลานข้าทำให้เจ้าเข้าใจเขาผิด จระเข้ทองคำหันมองเชียนเต้าหลิว หือ กระดูกวิญญาณ แถมยังเป็นกระดูกวิญญาณหน้าอกที่หาได้ยากด้วย วาสนาของจินน้อยนั้นดีจริงๆเชียนเต้าหลิวพูดอพอล่างพยักหน้า จรเข้ทองคำยื่นกระดูกวิญญาณให้จินเซิงหอยวนอ แต่จินเซิงหยวนก็เก็บมันเข้าไปในแหวนมิติ จินน้อยเราไม่ได้เร่งรีบเจ้าก็ดูดซับกระดูกวิญญาณตอนนี้เถอะ กระดูกวิญญาณและเป็นวิญญาณจากสัตว์วิญญาณตัวเดียวกันจะให้ผลลัพธ์เป็นสองเท่าเชียนเต้าหลิวกล่าว ท่านมหาปุโรหิตหากข้ากล่าวสิ่งใดออกไปขอท่านอย่าได้คิดว่าข้านั้นหยิ่งผยองเลยจินเซิงหยวนมองเชียนเต้าหลิวและพูด เชียนเต้าหลิวหันมองจินเซิงหยวนด้วยความสงสัยเจ้าจะกล่าวสิ่งใดก็เอ่ยออกมาเถิดเชียนเต้าหลิวเอ่ยตอบ ท่านมหาปุโรหิตหากข้าติดแหวนวิญญาณให้กับจิตวิญญาณการต่อสู้ที่สองของข้า ท่านคิดว่าแหวนวิญญาณควรมีอายุเท่าไหร่เชียนเต้าหลิวครุ่นคิดจินน้อยข้าเข้าใจเจ้าแล้วหากสิ่งที่ดีกว่ารออยู่ก็ไม่ควรจะเร่งรีบสินะ ขอรับจินเซิงหยวนกำหมัดและโค้งคาราวะเชียนเต้าหลิว อะไรดีกว่าบอกข้าด้วยสิจระเข้ทองคำเอ่ยอย่างไม่สบอารมณ์พี่จินจินน้อยต้องการติดแหวนวิญญาณแสนปีกับจิตวิญญาณการต่อสู้ที่สองของเขานะ และสัตว์วิญญาณแสนปีย่อมมีกระดูกวิญญาณแน่นอนดังนั้นจินน้อยจึงไม่ต้องการติดกระดูกวิญญาณหมื่นปีนี้กับร่างกายของเขา เชียนเต้าหลิวอธิบายจระเข้ทองคำหายสงสัยแต่ทว่าหลานปู่ที่เจ้าทุบตีและทรมานมันก็เพื่อกระดูกวิญญาณไม่ใช่เหรอ เชียนเต้าหลิวหันมององค์การสนทนาของจรเข้ทองคอพอและจินเซิงหยวนด้วยความตกใจและตั้งใจฟัง ใช่ท่านปู่แต่ที่ข้าปรารถนาคือกระดูกวิญญาณภายนอกของมันแต่อินทรีกลืนนภาก็ไม่ได้ควบแน่นกระดูกวิญญาณภายนอกออกมา ข้าแค่ผิดหวังเล็กน้อยแต่ก็ไม่เป็นไรยังไงก็ได้กระดูกวิญญาณส่วนอกของมัน ก็ถือว่ายังไงมันก็เป็นโชคลาภที่ข้ารับได้ หือผิดหวังผิดหวังเล็กน้อยบ้านเจ้าสิกระดูกวิญญาณสวยหน้าอกอายุ 74,000 ปีกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ใครผิดหวังหรือไงกันเชียนเต้าหลิวคิดในใจ ทันใดนั้นเชียนเต้าหลิวเดินไปที่จระเข้ทองคำแล้วถามว่า พี่จินที่ท่านพูดกับจินน้อยคืออะไร บอกข้าได้หรือไม่เชียนเต้าหลิวจ้องเขมง555ได้สิเต้าหลิวให้จินน้อยอธิบายให้เจ้าฟังก็แล้วกันจระเข้ทองคำหัวเราะและหันหน้าไปที่จินเซิงหยวนแล้วพูด จินเซิงหยวนจึงอธิบายว่าถ้ามหาปุโรหิตการทุบตีสัตว์วิญญาณก่อนฆ่ามันนั้นจะทำให้สัตว์วิญญาณเกิดความขุ่นเคืองภายในจิตใจ และโกรธแค้นการทรมานของมันจะทำให้ออร่าของสัตว์วิญญาณเพิ่มขึ้นถึงจุดที่สูงที่สุด ทำให้เกิดการควบแน่นของกระดูกวิญญาณโดยเหตุเดียวกันนั้นร่างกายพิเศษของข้าคือกายาหยางบริสุทธิ์ เป็นธาตุที่ต่อต้านกับธาตุมืดของสัตว์วิญญาณอย่างเช่นอินทรีกลืนนภาตัวนี้ เพราะฉะนั้นการที่กระดูกวิญญาณจะความแน่นจึงมีโอกาสมากขึ้น นี้เป็นเพียงสมมุติฐานอันเล็กน้อยของข้าจากการต่อสู้กับสัตว์วิญญาณมาตลอด6 ปี ยังมีปัจจัยภายนอกอื่นๆอีกมากที่ต้องทำตามเงื่อนไขของสัตว์วิญญาณแต่ละตัวที่ยังไม่แน่นอนมัน เป็นเพียงงานวิจัยเล็กๆน้อยๆของผู้เยาว์ขอรับเขียนเต้าหลิวตอลึงนี้เจ้าจะบอกว่าเจ้าต่อสู้กับสัตว์วิญญาณทั้งที่อายุยังไม่ถึงขวบหรือ แล้วการวิจัยการได้รับกระดูกวิญญาณนี้เจ้าก็ทำมา6 ปีแล้วด้วย เช่นนั่นตอนนี้จากการวิจัยของเจ้าเองเจ้าได้รับกระดูกวิญญาณมากี่ชิ้นแล้วเชียนเต้าหลิวพูดอย่างตื่นเต้นเขาอยากรู้อยากเห็นมากกว่านี้ จินเซิงหยวนหันไปมองที่จระเข้ทองคำเชิงขอคำปรึกษา จระเข้ทองคำพยักหน้าให้เสมือนว่าเจ้าพูดเถอะมหาปุโรหิตจะไม่บอกความลับในตัวเจ้ากับใครแน่นอน จินเซิงหอยวน หันกลับมาและได้พูดว่าท่านมหาปุโรหิตมันเพียงเล็กน้อยข้าได้รับกระดูกวิญญาณพันปี34ชิ้นกระดูกวิญญาณหมื่นปี3ชิ้นกระดูกวิญญาณภายนอก4ชิ้นขอรับ เชียนเต้าหลิวผงะผลขอองค์การวิจัยนี้มันยอดเยี่ยมมากไม่ใช่หรือ ไม่เคยมีใครคิดถึงเรื่องการได้รับกระดูกวิญญาณมาก่อน ทั่วไปล้วนคิดว่าเกิดจากโชควาสนาแต่นี้คืองานวิจัยที่พลิกความรู้ทั่วทวีปได้เลย อัศจรรย์มากเชียนเต้าหลิวอุทานความรู้นี้เป็นผลดีต่อสำนักวิญญาณยุทธมากแต่ตอนนี้ไม่สามารถเผยแพร่ได้เพราะมันจะทำให้เกิดความโกลาหลในโลกวิญญาจารย์มากเกินไป จุดจินน้อยในอนาคตแล้วข้าหวังว่างานวิจัยของเจ้าจะถูกเก็บเป็นความลับ ข้ารู้ดีว่าอาจทำให้เจ้าไม่พอใจกับงานวิจัยที่ล้ำค่าเช่นนี้ แน่นอนว่ามันจะนำชื่อเสียงอำนาจและความเคารพมาแก่เจ้า เจ้าจงอภัยความเห็นแก่ตัวของข้าด้วยเถิดเชียนเต้าหลิวพูดอย่างรู้สึกผิด ท่านมหาปุโรหิตได้โปรดอย่าคิดมากเช่นนั้นเลยถึงท่านจะไม่พูดเรื่องนี้ที่จริงข้าก็ไม่คิดจะเปิดเผยต่อสาธารณะอยู่แล้วทำไมล่ะนี้คืองานวิจัยของเจ้ากว่า6 ปีเจ้าไม่ภูมิใจที่งานวิจัยของเจ้าหรือไง มันจะถูกตีพิมพ์และได้รับการยกย่องจากผู้คนทั่วทวีปเลยนะ เขียนเต้าหลิวสงสัยการยกย่องข้าไม่สนใจเลยขอรับและผลการวิจัยเล็กๆน้อยๆจากสมองของข้านี้ไม่ใช่ของที่พวกหมูหมากาไก่ที่ไหนจะเอาไปใช้ประโยชน์ตามอำเภอใจได้ ถ้าข้าจะมอบงานวิจัยนี้ให้ใครสักคนอ ก็คงเป็นท่าน ท่านมหาปุโรหิตประโยชน์นี้ความแข็งแกร่งนี้ความรุ่งโรจน์นี้มีเพียงหอสังฆราชเท่านั้นที่มีคุณสมบัติที่จะครอบครอง จินเซิงหยวนกล่าวอย่างหนักแน่นเชียนเต้าหลิวสะเทือนในใจ ดังแรงกดทับที่ตัวเขาแบกไว้บนบ่ามาเนินนานนายอ ได้เบาตัวลงอย่างสิ้นเชิงข้าเองก็แก่มากแล้วสินะคงถึงเวลาของคนรุ่นใหม่จะบุกเบิกทางแล้วละกลับกันเถอะข้าต้องประกาศเรื่องสำคัญเชียนเต้าหลิวพูดพลางนึกถึงเรื่องบางอย่าง ทั้งสามจึงเดินทางกลับไปที่สำนักวิญญาณยุคระหว่างทางขณะบินอยู่กลางท้องฟ้าระบบเปิดแต่สถานะจินเซิงหยวนเอ่ยในใจ ติ่งแผงระบบนายท่านจินเซิงหยวนจิตวิญญาณการต่อสู้หนึ่งบัวเพลิงทมิฬทักษะวิญญาณที่หนึ่งบุษบงสีทองเข้มเสริมพลัง 40% เพิ่มให้ตนเอง 140% ทักษะวิญญาณที่สองบุษบงพริ้วไหว เสริมความเร็ว 40% เพิ่มให้ตนเอง 140% ทักษะวิญญาณที่3บุษบงกลีบเพชรเสริมการป้องกัน 40% เพิ่มให้ตนเอง 140% ทักษะวิญญาณที่4บุษบงเพิ่มพูนเสริมวิญญาณ 40% เพิ่มให้ตนเอง 140% จิตวิญญาณการต่อสู้2ดาบดำ9วิถีจิตวิญญาณการต่อสู้3เทพโกลาหล ระดับพลังวิญญาณระดับ43ร่างกาย 83,500 พลังวิญญาณ 205,000 จิตวิญญาณ 91,400 แบบฝึกหัดกังฟูระดับปรมาจารย์ฟันดาบระดับปรมาจารย์ยิงธนูระดับปรมาจารย์กระดูกวิญญาณกระดูกวิญญาณภายนอกปีกเทพทมิฬทั้ง 18,300 ปี ทักษะบินเทเลพอร์ตกระดูกวิญญาณภายนอกเขามันร้าย 83,500 ปีทักษะโจมตีวิญญาณป้องกันวิญญาณกระดูกวิญญาณภายนอกกรงเล็บพิษมรณะ 83,500 ปีทักษะเจ้าแห่งพิษดูดซับสสารกระดูกวิญญาณภายนอกแก่นหัวใจเกราะสีดำ 83,500 ปี ทักษะฟื้นคืนชีพกายอมตะ 5 วินาทีพื้นที่ระบบแหวนวิญญาณ3 ล้านปี1วงร้านค้าระบบเปิดแล้ววงล้อลอตเตอรี่6ครั้งแต้มระบบ 12500850